สวัสดีค่ะ วันนี้ นานาจะพามาทำน้ำยาล้างจานจาก มะกรูดนะคะ ใช้เองแบบง่ายๆ ใช้ดี ไม่แพ้ยี่ห้อดังแน่นอนค่ะ ก่อนอื่น เรานำมะกรูดมาล้างในน้ำให้มันสะอาดก่อนนะคะ นี่ค่ะมะกรูดที่เราได้ วันนี้นานา ไปสอยมะกรูดจากบ้านยาย มาทำน้ำยาล้างจานใช้เองนะคะ เดี๋ยวเรามาล้างมะกรูดกันนะคะ หลังจากเราล้างทำความสะอาดมะกรูดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้น เราจะมาผ่ามะกรูดออกเป็น สองซีก แบบนี้นะคะ ดูสิคะ ตอนนี้เราก็หั่นมะกรูดออกเป็นสองซีกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราผ่ามะกรูดเป็นสองซีกเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็นำมะกรูดมาต้มนะคะ ใส่น้ำ อ่า ให้พอท่วมมะกรูดนะคะ ต้มประมาณสามสิบนาทีค่ะ ตอนนี้นานาก็ใช้เตาถ่านนะคะ ในการต้มน้ำมะกรูดในครั้งนี้ หลังจากที่เราต้ม มะกรูดเสร็จแล้วนะคะ อ่า เราก็จะได้หัวเชื้อน้ำมะกรูดที่เข้มข้นนะคะ เราก็ใช้ผ้าขาวบางกรองเอาเศษ อ่า เปลือก แล้วก็ สิ่งสกปรกออก เอาตั้งแต่น้ำมะกรูดนะคะ แล้วเราก็พักให้เย็น เพราะตอนนี้น้ำมะกรูดร้อน หลังจากที่เรากรองเอา เศษสกปรกออกจากน้ำมะกรูดเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาใส่สาร เอ็น เจ็ดสิบ อ้อ ลืมบอกไปว่าวัตถุดิบที่ต้องใช้นะคะ มี มะกรูด แล้วก็สาร เอ็น เจ็ดสิบ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือในครั้งนี้หนูจะใช้ประมาณ ครึ่ง อ่า ประมาณครึ่งกิโล แล้วก็ นี่นะคะเกลือ นี่เป็นเกลือ นี่ นี่เป็นสาร เอ็น เจ็ดสิบ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เราสามารถซื้อได้ตาม ตามร้านเคมีภัณฑ์ทั่วไปค่ะ น่าจะมีขายนะคะ เพราะว่าหนูก็ไปซื้อมาจากร้าน นี้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาผสมแล้วก็ทำกันเลยนะคะ ตอนแรกเราจะใส่สาร สาร เอ็น เจ็ดสิบ ลงไปเลย แล้วเราก็จะใส่น้ำ ต้มมะกรูดที่เราต้มไว้นะ ลงไปทีละนิดก่อนนะเพื่อที่จะคนค่ะ อาวุธในการคนคือ ไม้พายนะคะ <laughs> เราจะคนให้มันเข้ากันดีเลยค่ะ นี่คนไปเรื่อยๆ จนเกิดฟองนะคะ จนสาร เอ็น เจ็ดสิบ ละลาย โอ้เหนื่อย <laughs> ใครที่มีเครื่องตีก็ใช้เครื่องตีได้นะคะ คนไปในทางที่เดียวกันค่ะ สาร เอ็น เจ็ดสิบ มันจะได้แตกเร็ว มันก็เกิดฟองแล้วนะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆเติมน้ำมะนาว เอ้ย น้ำมะกรูดลงไปเลย และขั้นตอนสุดท้ายเราจะเติม เกลือ ลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นของน้ำยาล้างจานค่ะ นี่นานาจะใส่ไปประมาณครึ่งถุง แล้วก็คนต่อไปอีก นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราพักไว้นะคะ พักให้ฟองเขายุบตัว แล้วเราก็นำมากรอกใส่ขวด นำไปใช้ได้เลยค่ะ สูตรนี้รับรองว่าใช้ดีค่ะ ไม่แพ้น้ำยาล้างจานที่ขายตามท้องตลาดแน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องนานา ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ